มาจัดด้วยเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม
สวัสดีครับ
Kinmanow
แล้วก็ผม Manee Ped นะครับ
มันนี่เป็ดพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
<laughs> เออคุณไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้
โอเค
เฮ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวเป็นไง โอ้โห
อย่าว่าแต่มึงไม่ได้เล่นนานกูก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคือตอนนี้เกมกูบั๊กไอ้
อะไร เอาบักยังไงอะ
ไม่มีเสียงฟันอะมีแต่เสียงตัวเองแบบเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ้าว
อยู่อย่างเงี้ยไอ้เกมดูด้านหลังดิ
ไหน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 ด้านหลังอุ้ย จุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
ไว้
อะไรอะไร อะไร โอ้ยเหี้ยแล้วไม่พอ
สวย
เอานี่มันไม่ได้ยินเสียงคมดาบอะเราเลยไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหนไง
เอาไม่รู้เหรอโคตรขี้โม้อะ
จริง มา เฮ้อลบ
เฮ้ยหลบได้
เหี้ยลบ ลบ
เฮ้ย
เอาใต้สติง
เอาใจสิงอ่ะ
เข้ามา
เจ
วิ่งล้อหลอกวิ่งล้อหลอก
ไอ้เจ๊
มาสู้ตรงนี้ดีกว่า
ไปไหน
มาสู้ตรงนี้
ตรงไหน
นี่แหละพื้นที่นักรบ
ได้ ตรงไหนพื้นที่นักรบเหรอ
นักรบมังกรตอนนี้แหละง่า
อุ้ย
ง่า
ไอ้เหี้ยไอ้สัส เอา stamina หมดมาดิมาดิมาดิ
อุ้ยเผื่อพูดคำหยาบ
มามามาอุ้ย
มาดิ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
หาย
อะไร
หายแล้วชิบหาย
อะไร
ไอ้
อะไร
เหี้ยไอ้สัสไอ้เจ มามามาเจ
เข้ามา อย่ากลัวไปเลยน้องข้า
ให้น้องเหิน
เฮ้อ
เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เหี้ยไม่ตก เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นนี่ดาบคู่
มึงร้องเลย อ้าว Peacemaker
Peacemaker ไอ้ที่จอห์นซีน่าแสดงใส่กางเกงในตัวเดียว ดูจังหวะนี่เจาะเจาะเจาะชั่วชั่วชั่วหุยเอาล้อหลอกล้อหลอกเฮ้ยเหี้ยลบเอาไตสติงเอาไตสติง
ได้เจ เหี้ยเหี้ย เหี้ย
เข้ามา
มาดิมาดิ
ไอ้แก
Starburst Stream
เฮ้ย
Starburst
พุ่งหลังดิเออ
เฮ้ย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 
รวดเร็วรวดเร็วทันใจรวดเร็ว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 
Starburst Stream อุ้ยเหี้ย สวย เสียบหัว
เหี้ย
ขาดเลยเร็วขึ้นอีก
โอ้ยกูไม่น่าเลือกตัวนี้เลยเหี้ย
ทำไมวะ ทำไมยากเหรอ
อ้ายบอถนัดอ้ายบอถนัด เฮ้ยอะไรติดเสาอะ
Get out เอามาดิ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  อุ้ย
น่าสนุกดีดิ
แพรี่ได้ไอ้น้องกูแพรี่
เฮีย อ๋อแล้วเดี๋ยวไอ้ control กูหลุด control กูหลุด
ก็โดนหลุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยบล็อกไม่ได้หันหน้าเฉยเลย พอได้แล้ว
เจ๊ ตัวเฮ็ดวัด
โอลา เราไปสู้กันข้างบนเถอะ
โอโรจิเอาได้
มีที่ให้ตกไหมวะ
ข้างบนไหนครับมีที่ให้ตรง
ไม่มีเฮียไม่มี
เหลี่ยมไอสัตว์ไอเหี้ยคุณเหลี่ยมเฮ้ย
ไม่มีที่ให้ตกแล้ว
เหลี่ยมอ่ะคุณเหลี่ยม
เอาเมื่อกี้กันเราจะไปกันไม่ได้วะเออนี่ต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มีสโล มีสโลง มีสโลง สันดาบฟาด
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
ฉันไว้ชีวิตหัวแก
สับกูเป็นหมูเลย สับกูเป็นหมูเลยเหี้ยไวกิ้งหนังเหนียวใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู
สำนึกไว้ซะ
มึงเจอพิษกูเข้าไป
เฮียหนังกูเหนียวยิ่งกว่าหมูป่า
อิโนสุเกะไอ้เหี้ย
เออผัดเผ็ดไวกิ้งเคยกินบ่
ไอ้พัด
ไอ้เหี้ยหลบไม่ทันวะ อะไร
อุ้ย
อะไร
อุ้ย
อะไร
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอเค
ฉันกินพิษเป็นอาหารเช้าขอแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้
กินพิษเป็นอาหารเช้า เฮ้ยเจ้าหือ อุ้ย
อุ้ยเหี้ยโดนพร้อมกันแต่กูตาย
อ้าว ติดพิษตาย เลือดออกตายเลือดออกตายใช้ดิ ใช้ดิ อุ้ยเชี่ย
ยูริยาโอ
นี่ไงแพรรี่ทัน
กระบวนท่าที่ 8ต้มโค้งหมูป่า
นี่มัน โอ้โหป่าเหี้ยอะไรไม่โดน
เอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ทำไมไม่โดนวะ
กูหลบทันไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่กูต้มโค้งเลยนะ
สวย
สัตว์เอ้ย
เจ กูจะไว้ชีวิตมึงถ้ามึงเป่าขลุ่ยให้กูฟัง
โอ้ย โอ้นี่กูเป่าให้ดู
ตรงนี้นะ
ว้า
สตาร์บัส สตรีมมึงดูข้างหลังนั้นดิ
เชี่ยมึงหันไปดูกันดิ หันไปดูกันดิ หันไปดูกันดิ
เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮียเฮ้ยเจ๊ เฮ้ยเจ๊ อิสราเอลเว้ย
คิริโตะไม่มีหนวด
โอ้สตรีม
คิริโตะไม่มีหนวด
ตับ สตรีม
ไอ้เหี้ยทีเดียว
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่มีจุดบนหัวด้วยไอ้กูลินนี่
มาดิ คุณลินนะ
ไอ้เหี้ย
คุณลิน
ถ้ามึงไม่มีจมูกนี่ใช่เลย
กระบองวิเศษไอ้เหี้ยมึงดูดราก้อนบอลป่ะ ใช้แบบ
นักกันเบลดิกระบวนท่าที่สี่กังหันน้ำ
กังหันน้ำเดี๋ยวกังหันน้ำท่านที่เท่าไหร่นะ
กูไม่รู้กูพูดมั่วอาโนเน
สองนี่
นาอีอาโนเนนา ฮิโนคามิคางูระ
ฮิโนคามิ ฮิโนคามิคากุระแดนซ์
นี่ กูซื้อเลยกูซื้อลมเลย โอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คิวจูโร่
เฮ้ยเหี้ยไม่โดนชิบหาย
คิวจูโร่
เล่นไงวะไอ้เหี้ย
มาตัดสินในดาบเดียว กูจะข่มขืนมึง
เฮ้ย
ลำดาบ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 อัศวิน The Last Knight Transformer
Last Night
Optimus Prime Prime คนสุดท้าย
Last Night The Last Night
Prime คนสุดท้าย
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่ง
หลบปานไฟกูได้เหรอ ชักน่าสนใจแล้วสิ
เหรียญก็คือเขียวจูโร่
เข้ามา ไอ้เหี้ย
เอาคุยให้กูฟัง ไม่ได้เรื่อง
S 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 ไอ้เหี้ยนิดเดียวเอง
มาดิมาดิ
กูซื้อละกูเริ่มไอ้นี่ตาแข็งฮิโนคามิคังุระ
ฮิโนคามิ
คังุระแดนนี่
คังุระแดนเลยอะ โอ้ อุ้ย สัตว์เจโอ้ยชิบหาย
คังุระแดน เฮีย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม
จริงครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมเล่นเกมนี้กับคุณ Kinmanow อีกก็บอกได้นะเพราะว่าช่วงนี้ผมติดเกมนี้สุดๆเลยใช่ไหมคุณ Kinmanow
ใช่ครับ
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอไปก่อนนะครับ
EP หน้าไปเจอกันที่หมู่บ้านช่างตีดาบเลยครับเจอกันครับผม
พูดทำไมกูปิดไมค์
ไม่กูไอ้เหี้ยคลิปกูยังไม่ปิดไง
อ๋อคลิปมึงก็เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามช่อง IGAMEzz นะครับผม
ครับผมไปสู่1 ล้าน sub ด้วยกันนะครับ
ครับผมไปสู่10 ล้าน sub ด้วยกันนะครับผม